ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับทางทีมเทนนิสไทยนะครับก็ได้เตรียมตัวที่จะไปทำการแข่งขันฝึกซ้อมนะครับที่สนามแข่งขันจริงที่ ซิตแบงก์อารีนานะครับในวันที่ 14 นะครับถึงวันที่ 16 นะครับโดยที่ เราได้โปรแกรมซ้อมนะครับก็คือสลับกันกับทางของประเทศเดนมาร์กนะครับก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับวันละประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับส่วน ในวันที่จะมีการที่จะ Official Draw ก็คือประกบคู่จับสลากประกบคู่นะครับในการแข่งขันนะครับก็จะดำเนินการในวันที่ 16 นะครับเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับที่ซิตแบงก์อารีนาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในการแข่งขันนะครับก็จะเริ่มแข่งขันวันที่ 17 ครับ 17 ช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะครับก็จะเป็นการแข่งขันในประเภทเดี่ยวสลับมือก่อนครับส่วนในวันที่ 18 จะเริ่มแข่งขันในเวลาเที่ยงโดยเริ่มทำการแข่งขันประเภทคู่นะครับตามด้วย ประเภทเดี่ยวนะครับซึ่งยังไงก็ตามนะครับก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าทางพี่น้องประชาชนชาวไทยแฟนนักกีฬาเทนนิสชาวไทยนะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับช่วยส่งกำลังแรงใจช่วยเชียร์นะครับเพราะว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ